นัง คัจฉามิ
ครับ ตอนนี้เรามาทุกท่านนะครับ มาร่วมพิธีขึ้นบ้านใหม่นะครับ ภายในหมู่บ้านของเรานะครับ
ตติยัมปิ ธัมมัง สรณัง
ขึ้นบ้านใหม่ภายในหมู่บ้านนะครับ ขึ้นบ้านใหม่ตอนนี้ก็มีพี่น้องชาวบ้านมาร่วมงานกันมากมายนะครับ ตอนนี้กำลังพิธีการทางสงฆ์นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะได้ไปถ่ายภายในให้ท่านชมนะครับ นี่คือบ้านหลังใหม่ที่เขาขึ้นในวันนี้นะครับ
ปาณาติปาตา
เป็นบ้านทรงสมัยใหม่นะครับ
สมาธิยามิ
นะครับ ก็มีพี่น้องมาร่วมนะครับ กำลังรับศีลอยู่ครับ ดูบ้านหลังใหม่
สุมิจฉาจารา เวระมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉา
ทิยามิ
มุสาวาทา เวระมณี
เอาเลย รอๆ เลยนะครับ
สุราเมรยมัชฌปะ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวระมณี สิกขาปะทัง
พี่น้องมาร่วมกันมากมาย
อิมานิ ปัญจ สิกขาปทานิ สีเลนะ สุคะติง ยันติ
ตอนนี้พระคุณเจ้าก็กำลังให้ศีลอยู่นะครับ
สีเลนะ นิพพุติง ยันติ ตัสมา สีลัง วิโสธะเย
สาธุ
สาธุ วิปัตติปฏิภาหายะ สัพพะปฏิสิทธิยา สัพพะทุกขวินาสายะ ปริตตัง บรูมะมังคะลัง
ขั้นตอนก็จะมีการรับศีลไหว้พระนะครับ เมื่อรับศีลไหว้พระแล้วก็จะทำพิธีถวายภัตตาหาร รับบิณฑบาตนะครับ ของญาติโยม แล้วก็มีการเจิมในลำดับต่อไปนะครับ
อันนี้นายกประมาณเราอยากให้
สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง
สรณัง
คัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ สัง
ฆัง สรณัง
คัจฉามิ
สัมพุทเท
aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā
ahaṃ.
Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave Anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Ca saṅghañca
ลักษณะของบ้านหลังใหม่นะครับ ที่ทำพิธีขึ้นในวันนี้นะครับ
Kālānubhāvena hantvā sabbe upaddave
พระคุณเจ้ากำลัง
antarāyāpi
เจริญพระพุทธมนต์อยู่นะครับ
Asesato.
อีกสักหน่อยจะเป็นการใส่บาตร แล้วก็ถวายสังฆทาน ถวายภัตตาหารนะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็จะมีพิธีเจิมบ้านหลังใหม่โดยพระคุณเจ้านะครับ
Visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā.
Asevanā
ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca, etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā, etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ punaretīti.
Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo,
appamāṇo pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā,
ครับ ตอนนี้ก็กำลังใส่บาตรนะครับ โดยเจ้าภาพใส่ก่อน
Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā, ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe, santena somavidhinā Jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ
หลังจากใส่บาตรกันทุกๆ คนแล้วนะครับ ก็จะเป็นการถวายภัตตาหารแด่พระคุณเจ้า
Jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño.
Mahākāruṇiko
nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu
dhammānubhāvena
sotthī
ตอนนี้พี่น้องก็กำลังทยอยกันไปใส่บาตร
Rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
ออกมาไอ้นี่ มึงไปกวนหยังนี่หั่น
ของผู้ใดเนี่ย
ของไอ้อ้วนนี่ บอกบ่รู้เรื่อง
มันไปเลย
ไปในเจ้าของ มันเป็นเจ้าของ
มันก็สิเก่านำไปเจ้าของ
อย่าแซงคิวกัน คันแซงคิวมันอัง ครับ ครับ ค่อยทยอยเข้ามา เพราะว่าปล่องมันมีประตูเดียวนะครับ พี่น้องอยู่ด้านในผู้ใดบ่ทันได้ใส่อย่าฟ้าวตีคิงเด้อ ให้ผู้ข้างนอกเข้ามาซะก่อนบัดนี้นะครับ เอาขอเชิญนะครับ ให้พี่น้องได้ใส่บาตรนำกันหมดทุกคนนะครับ ในการขึ้นบ้านใหม่นะครับ มีพี่น้องมานิยมสมพรนะครับ มากหน้าหลายตานะครับ มาแสดงความยินดีนะครับ กับเจ้าบ้านนะครับ กับลูกๆหลานๆเฮานะครับ ซึ่งได้ก่อสร้างบ้านใหม่เสร็จสิ้นนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ มื้อนี้ได้นิมนต์พระคุณเจ้านะครับ จำนวนเจ็ดรูปนะครับ มาเจริญพระพุทธมนต์นะครับ เพื่อให้เป็นสิริมงคลกับบ้านเรือนนะครับ กับเจ้าบ้าน ตลอดทั้งญาติพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ ได้สาดได้เสื่อได้หมอนนะครับ ได้ปัจจัยนะครับ มาร่วมแสดงความยินดีให้กับครอบครัวของคุณวรพร ภูกองทุ่งนะครับ ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับ ได้บุญได้กุศลนำกันกับคุณแม่วรพรนะครับ ในการทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ในมื้อนี้นะครับ ช่วงนี้ยังเปิดโอกาสให้พี่น้องได้ใส่บาตรอยู่นะครับ เมื่อหลังจากพี่น้องใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สิได้ถวายอาหารบิณฑบาตแก่พระเดชพระคุณเจ้านะครับ หลังจากนั้นก็ฟังเทศน์นะครับ จากท่านหลวงพ่อพระครูนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ การประกอบอาชีพนะครับ การดำรงชีวิตนะครับ ของคนเฮานะครับ ในช่วงปัจจุบันนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ญาติโยมเตรียมน้ำนะครับ พระคุณเจ้าให้พร เฮาก็หยาดน้ำนะครับ เพื่อรองรับเอากองบุญกองกุศลที่เฮาได้กระทำในมื้อนี้นะครับ
เอาเด้อ ตอนนี้พี่น้องก็ทยอยกันใส่บาตรเรื่อยๆ นะครับ
มื้อนี้บ่ให้ถ่ายรูป ให้เบิ่งเอา <laughs> เปิดให้เบิ่งเลย มื้อวานนี่แหม เลขบ้านใหม่เพิ่นแหม ของเพิ่นว่าหยังก่อ 952 อีก โอ้ เลขบ้าน 152 เพิ่นว่าเลขบ้านใหม่เพิ่น อันเพิ่นดันมาออกซะ เลขบ้านใหม่ เว้ากันอยู่กับไอ้บ้านนี่นะ จะไปนำเลขบ้านเก่าพู้นแล้ว 76 พู้นแล้ว
เลขอีหยังเงิน
ขอเชิญนะครับ พี่น้องอยู่ข้างนอกนะครับ ขอเชิญนะครับ เข้ามาร่วมตักบาตรนำกันนะครับ ทางแม่ครัวเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้ตักบาตรก็ขอเชิญนะครับ พี่น้องไทตลาดก็มาตัวนี้
หลังจากที่ตักบาตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็พระคุณเจ้าก็จะเทศนานะครับ พอเป็นแนวทางเสร็จแล้วจึงจะถวายภัตตาหารนะครับ นะครับ พี่น้อง วันนี้ก็คงจะเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็คอมเมนต์กับรายการของพี่บ่าวสวนจิกนะครับ ในลำดับต่อไปก็พี่บ่าวก็จะไปร่วมใส่บาตรทำบุญนำเพิ่นนำคือกัน
พ่อใหญ่เฒ่าเตรียมตัว
เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ
ลูกหลานใส่นี่ครับ
สวัสดีครับ เตรียมแล้ว ขอบคุณมากครับ